สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับผมกิตนะครับอันนี้
ครับผมต้น
ต้นฟอโต้ช่างต้นฟอโต้หายไปนานเลยช่างต้น
ช่างต้นโฟโต้ <laughs> ครับ ครับผม
นะครับ ไปถ่ายงานวิ่งมา
โอ้โหลุยลุยครับลุยงานวิ่งครับ
ไม่ได้เข้าตู้ปลามานานแล้วนะครับผมวันนี้
โอเค
ผมเชิญช่างต้นฟอโต้เนี่ยนะครับมาทำกิจกรรมอะไรสนุกๆอย่างหนึ่ง
ครับผม อืมครับ
นะครับ ก็คือมีเพื่อนๆเนี่ยถามในคอมเมนต์มาเยอะมาก
อืม
เรื่องของค่าไฟ นะครับว่าค่าไฟอุปกรณ์แต่ละอย่างเนี่ยมันกินเท่าไหร่
อืม
แล้วก็
ครับ
ค่าไฟของตู้เนี่ยอย่างตู้ข้างหลังเนี่ยนะครับจะถามว่ากินเท่าไหร่นะครับทีนี้เราจะมาคำนวณกันนะครับว่าค่าไฟของตู้ของผมตู้
ครับ อืม อืม
30 นิ้วเนี่ยที่ใช้ในบ้านเนี่ยเดือนนึงเนี่ยผมต้องจ่ายค่าไฟเท่าไหร่
ครับ ครับ
นะครับผมทีนี้ อันเริ่มแรกเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันก่อน
อุปกรณ์ก่อนใช่
นะครับว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง
อ่าโอเค
เรามา
ได้เดี๋ยวให้ทางพิกิต
สำรวจกัน ไ
นะครับมาอธิบายก่อนว่า อุปกรณ์มีอะไรบ้างโอเคครับ
ด้ นะครับก็อุปกรณ์เนี่ยผมไล่ตั้งแต่ตัวไฟก่อนเลยนะครับผมตัวนี้นะไฟข้างบนนี่นะครับผมก็ เป็นไฟ LED นะครับของ C-Light นะครับผมก็ใช้เปิดเนี่ยวันหนึ่งประมาณ 8 ชั่วโมงนะครับผมก็ประมาณผมตั้งไว้ประมาณ8โมงเช้าแล้วก็ดับประมาณ6โมงเย็นนะครับผมนะฮะ นะครับก็ผมไล่จากข้างบนมาก็จะเป็นตัวไฟ LED นะครับผมนะส่วนในตู้นะครับที่เราเพื่อนเห็นนี่อยู่นะครับก็จะเป็นตัว Wave Box นะครับผม Wave Box นี่เป็นRW4 นะครับผมทีนี้ แล้วเราจะมาดูอุปกรณ์ข้างล่างกันนะครับเพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยจะอยู่ใน ตู้ข้างล่างนะครับผมนะฮะก็ตัวหลักเลยนะครับที่ทำงานตลอดเวลาเนี่ยก็คือตัวปั๊มหลักนะครับผมนะตัวปั๊มน้ำหลักนะครับตัวนี้ผมใช้ 3,500 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็มีปั๊มที่เข้า chiller ก็คือปั๊มรองตัวนี้นะครับผมนะฮะตัวนี้จะใช้ 1,500 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับผมแต่ผมจำไม่ได้แล้วว่ากินกี่วัตต์นะครับผมนะฮะก็จะมีปั๊ม 2 ตัวนะครับจากนั้นก็จะตัวนี้ที่ทำงาน 24 ชั่วโมงนะครับก็จะเป็นตัว skimmer นะครับผม skimmer เป็นของ C7 นะครับตัวนี้จะทำงาน 24 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับอันนี้จะเป็นตัวเซนเซอร์นะครับเซนเซอร์เติมน้ำนะครับตัวเซนเซอร์เนี่ยก็จะทำงานร่วมกับตัวมอเตอร์นะครับ อ๋อมันติดอยู่ข้างในแล้ว <laughs> จะเป็นมอเตอร์ปั๊มน้ำนะครับซึ่ง ความถี่ในการใช้ของมอเตอร์เนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับเพราะบางทีวันหนึ่งเนี่ยถ้าน้ำไม่ลดเนี่ยตัวเซ็นเซอร์ก็จะไม่ทำงานมอเตอร์ก็จะไม่ทำงานนะครับอันนี้ก็ผมตอบไม่ได้จริงๆว่ามอเตอร์จะทำงานต่อวันครั้งละเท่าไหร่นะครับผมนะแต่ส่วนหลักๆเนี่ยที่ทำงาน 24 ชั่วโมงเนี่ยก็จะในตู้กรองเนี่ยก็จะมีตัว chiller แล้วก็มี ปั๊มน้ำ2ตัวนะครับผมนะฮะนะครับทีนี้เดี๋ยวมาดูข้างซ้ายนี้นะครับผมข้างซ้ายนี้อันนี้คือเนี่ยตัวกินไฟเลยครับผมนะตัวนี้เป็นตัว chiller นะครับผมใช้ของไฮหลีนะครับ 90A ตัวนี้นะครับการทำงานเนี่ยก็คือการทำงานของ chiller เนี่ยเมื่อเราตั้งตัวอุณหภูมิไว้นะครับผมยกตัวอย่างผมตั้งที่ 27 องศานะครับถ้าน้ำถึง 27 ถ้าอุณหภูมิของน้ำในตู้เนี่ยถึง 27.9 องศานะครับ chiller ก็จะทำงานนะครับแล้วก็ทำงานจนน้ำเนี่ยอุณหภูมิลดลงมาเหลือ 27 chiller ก็จะตัดการทำงานนะครับซึ่งโดยปกติการทำงานของ chiller เนี่ยนะครับเท่าที่ผมสังเกตนะครับก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งทำงานครั้งหนึ่งนะครับผมอันนี้โดยสังเกตนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของในบ้านเราด้วยนะครับอย่างเช่นถ้าเป็น หน้าร้อนก็จะทำงานบ่อยนะครับเพราะอุณหภูมิในบ้านค่อนข้างสูงนะครับแต่ถ้าเป็นหน้าหนาวนะครับ อุณหภูมิในบ้านมันเย็นอยู่แล้วนะครับอุณหภูมิในตู้ปลาเนี่ยก็จะไม่ร้อนมากนะครับผม chiller ก็จะทำงานน้อยลงนะครับอันนี้ก็เกี่ยวกับของ chiller นะครับแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับตัวเล็กๆใต้นี้นะครับตัวนี้เป็น dosing pump นะครับ dosing pump ผมก็ สั่งให้มันทำงาน 2เวลาเท่านั้นก็คือเช้ากับเย็นนะครับเวลาทำงานจริงๆก็ประมาณแค่ 5-10 วินาทีเท่านั้นเองที่มอเตอร์ทำงานนะครับอันนี้ก็คือ ในส่วนของ อุปกรณ์ทั้งหมดนะครับที่มีของตู้ 30 นิ้วตัวนี้นะครับซึ่งระบบไฟทั้งหมดเนี่ยผมเปิดทำงานตลอดเวลาเลยนะครับตลอดเวลาทั้งวันนะครับตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นิดนึงนะครับเดี๋ยวให้ช่างต้นมาดูเรื่องของระบบไฟต่อจากนี้นะครับคือปลั๊กทั้งหมดเลยนะครับผม นะฮะ ก็ที่ผมไล่เข้ามานะครับผมจะเขียนไว้นะครับนี่เป็นปลั๊กปั๊มนะครับของปั๊มล่างนะครับผมนะฮะอันนี้ ตัว skimmer นะครับอันนี้ตัวเติมน้ำอันนี้ skimmer ตัวนี้นะครับตัวนี้ เป็น LED ไฟข้างบนนะครับตัวนี้ก็เป็นตัว wave box นี่ dosing pump นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว ปั๊มหลักนะครับผมนะฮะก็มีประมาณนี้นะครับซึ่งตัวนี้ช่างต้นของทำให้ผมแล้วก็มีสวิตช์ไฟตัวนี้นะครับแล้วก็สวิตช์ไฟนะครับจากแผงไฟตรงนี้ก็ออกเข้ามาที่ตัวนี้นะครับเป็นตัววัดไฟเดี๋ยวให้ช่างต้นอธิบายเรื่องของตัววัดไฟให้เพื่อนๆฟังนะครับว่าเราจะทำยังไงกับตัววัดไฟตัวนี้นะครับเพื่อหาค่าไฟ ของเราให้ได้นะครับเดี๋ยวให้ช่างต้นอธิบาย
โอเคครับผมตัววัดไฟนะครับตัวนี้หาซื้อได้ตามห้างนะครับมีขายอยู่แล้วนะครับตัวไม่กี่บาทนะครับผมของการที่เราจะวัดว่า ตู้ของเราเนี่ยกินไฟเท่าไหร่นะครับ ก็มันจะมีปุ่มตรงนี้ฮะ reset set ตรงนี้นะครับผมกดไปก่อนนะฮะคราวนี้ เมื่อมาถึงหน้านี้ energy นะครับ มันบอกว่าตอนนี้ ทั้งหมดทั้งระบบเนี่ยมันกินอยู่ประมาณ 90 กว่าวัตต์ นะครับ 90 กว่าวัตต์นะครับ มันอาจจะวิ่งวิ่งขึ้นขึ้นลงลงตามอุปกรณ์ในการใช้ไฟในแต่ละรอบนะครับ มันจะไม่นิ่งนะครับผมแล้วกดต่อไปครับผม อันนี้จะบอกว่าจำนวนโวลต์นะครับ ว่าไฟโวลต์เนี่ยวิ่งมาเท่าไหร่กี่โวลต์นะครับผม โอเคนะครับ คราวนี้เราจะรู้ได้ไงนะครับว่า ค่าไฟตัวนี้มันเท่าไหร่แล้วนะครับ ก็นะครับให้กดมาที่ cost ตรงนี้นะครับ มาที่ cost นะครับผม โอเค ตอนนี้มันบอกว่า ผมเพิ่งจะเปิดไปได้ 9 นาทีนะครับ 9 นาที 30 วินาทีนะครับ ตอนนี้ มันกินไฟอยู่ที่ 0.014 กิโลวัตต์ฮาวนะครับ กิโลวัตต์ฮาวนะครับ 1 กิโลวัตต์ก็คือ 1 หน่วยการไฟฟ้านั่นเองนะครับ ก็คือก็อยู่ที่ว่ากี่บาทนะ ตอนนี้ก็อาจจะเป็น 4 บาทกว่าๆเกือบ 5 บาทนะครับผม ตอนนี้มันยังไม่ถึงหน่วยเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาทำการทดลองกันว่า เราจะกด reset นะครับ แล้วครบ 24 ชั่วโมงนะครับ เลขตัวนี้ครบ 24 ชั่วโมงเนี่ย ดูซิว่า 1 วันเนี่ย cost มันขึ้นเท่าไหร่ กี่กิโลวัตต์นะครับ เราก็สามารถรู้แล้วว่า 1 วันเราเสียค่าไฟกี่บาทนะครับวิธีการ reset นะครับ <laughs> วิธีการ reset นะครับผมก็ใช้ หาอะไรเล็กๆนะฮะทิ่มตรงนี้ไว้นะครับ โอเคครับ เห็นไหมฮะว่าเวลา มันเริ่มนับหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ โหลดในการกินกระแส วัตต์เนี่ยเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตัว cost เนี่ยก็นะครับเริ่มจากศูนย์ละนะครับ เดี๋ยวครบ 24 ชั่วโมงเรามาดูกันอีกทีหนึ่งว่า ตู้นี้ใช้ไฟกี่หน่วย นะครับผมประมาณนี้ครับ
เรามาเจอกันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวเรารอ 24 ชั่วโมงจริงๆเลยนะครับผมแล้วพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวเรามาคำนวณกันว่า
เดี๋ยวเรามาดูกัน
ภายใน 24 ชั่วโมงเนี่ยตัวตู้ปลาของผมเนี่ยกินไฟเท่าไหร่ แล้วเราจะรู้เลยว่าเดือนหนึ่งเนี่ยเราจะต้องจ่ายค่าไฟเท่าไหร่
ครับ
นะครับโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
โอเค เดี๋ยวผมจะเร่งเวลานะครับ 1 2 3
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
มาเจอกันอีกแล้วนะครับ
ผ่านไป 1 วัน
1 วันใช่
ครับผม
ก็ตอนนี้มันผ่านไป 24 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวมิเตอร์
ครับ
นะครับ มันจะ กินไฟไปเท่าไหร่นะครับ
ครับ
เดี๋ยวให้ช่างต้นอธิบายเลยนะครับเดี๋ยว
ได้เดี๋ยวเรามาดูกันเลย
โอเค
นะครับเรา เครื่องตัววัดค่าไฟนะครับ มันขึ้นโชว์อยู่ที่คอร์สนะครับ อยู่ที่ 3.07 กิโลวัตต์ฮาวนั้นหมายความว่า1วันนะครับ ตู้ด้านหลังของผมเนี่ยนะครับ มันกินค่าไฟอยู่ที่ 3 หน่วยนั่นเองนะครับ3หน่วยนะครับ วิธีการคิดค่าไฟก็ง่ายๆเลยครับ คือเครื่องนี้มันสรุปมาให้เราหมดแล้วนะครับ เราก็แค่เอา 3 หน่วยเนี่ยไปคูณค่าไฟฟ้าจากการไฟฟ้าได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ เท่าไหร่นะ อาจจะเป็น4 บาท หรือเอาง่ายๆเลยตีไปเลย 5 บาทนะครับ ก็เอาไปเลยคูณ 5 บาท นะครับ ก็คำนวณมาง่ายๆนะครับ3คูณ5นะครับ เท่ากับ 15 นะครับ นั่นแปลว่า 1 วันน่ะเราจ่ายค่าไฟอยู่ที่ 15 บาทนะครับ ต่อตู้นี้นะครับผม ก็ คูณ 30 ก็เดือนละ 450 บาทนั่นเองนะครับผม เครื่องนี้ก็จะคำนวณมาให้เราง่ายๆคร่าวๆนะครับ จะมีค่าบวกลบนิดหน่อยนะครับ ก็ไม่น่าติดประเด็นหรือมีปัญหาอะไรนะ
ก็เรามาสรุปกันแบบนี้
ครับ
นะครับ ก็คือ ตัวค่าไฟในตู้ทะเลของผมเนี่ยนะครับ เป็นตู้ 30 นิ้ว
ครับ ครับ
นะครับผมนะก็จะมีตัวLED ไฟ LED นะครับที่เราเปิดนะครับทั้งวันวันละ 8 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็จะมี wave box นะครับผม มี chiller นะครับ มีปั๊มหลักนะครับ แล้วก็ข้างล่างจะเป็น skimmer นะครับผมแล้วก็มี dosing นิดนึงนะครับ เพราะวันหนึ่งเปิดไม่เยอะ
ครับ
นะครับผมก็กินไฟทั้งหมดเนี่ย 3.07 นะครับหน่วย
หน่วย ต่อวันนะครับต่อวัน
นะใช่ทีนี้เราก็มาบวกกันมาคูณกันเป็น 5 บาท เอาแบบเต็มๆไปเลย
5 บาทเลยคิดแพงๆเลยครับครับ
5 บาทนะครับก็จะเป็น 15 เดือนหนึ่ง30 วันก็ 450 นะครับทีนี้ปัจจัยที่
ถูกต้องครับ
มันสูงเนี่ยนะครับเรามามองที่ตัว chiller เป็นหลักนะครับเพราะ chiller เนี่ย
ใช่
ทำงานกินไฟค่อนข้างสูง
ถูกครับ
เนาะแล้วก็
แล้วก็ช่วงถ้าอุณหภูมิหน้าร้อนเนี่ยจะทำงานหนัก
ครับ จะทำงานหนัก
ค่าไฟอาจจะเพิ่มขึ้น
ใช่ส่วนอันนี้มันจะเป็นหน้าฝน
ครับ ครับ
นะครับ ก็อาจจะทำงานน้อยลงนะครับปัจจัยต่างๆเนี่ยขึ้นอยู่กับสภาพอากาศเป็นหลักด้วย
อืม ถูกต้องครับ
นะครับผม แล้วก็การเลือกของ chiller ด้วยนะครับว่า chiller ตู้เล็กหรือตู้ใหญ่
อืม
ของเรามันเป็นตัว A90 ก็จะเป็นตัวตู้ใหญ่นะครับเอ้ยโทษครับ
ครับ
90A ก็จะเป็น chiller ตู้ใหญ่
ครับ
นะครับ ก็อาจจะกินไฟค่อนข้างเยอะนิดหนึ่ง
ครับ
นะครับผมนะทีนี้ก็ เป็นแนวทางนะครับให้เพื่อนๆนะครับคำนวณนะครับ
ครับว่ามิเตอร์เนี่ยมันก็คำนวณมาให้เราต่อวันละว่าวันหนึ่งเรากินไปกี่หน่วยแล้วก็จับคูณค่าไฟฟ้าณปัจจุบันได้เลยนะครับได้ข่าวว่า
ครับ
ค่าไฟน่าจะขึ้นถึง5 บาทแล้วนะ4.9 บาท
ใช่ครับ ช่วงนี้ค่าไฟแพงมากครับ
<laughs> เร็วๆนี้เร็วๆนี้ ครับผมเร็วๆนี้ใช่ครับ
นะครับผมอย่างน้อยก็ ให้เพื่อนๆได้รู้นะครับว่าเฮ้ยตู้ทะเลหนึ่งตู้เนี่ยมันจะกินไฟต่อเดือนเท่าไหร่โอเคครับผมวันนี้ผมไปก่อนนะครับอย่าลืม Subscribe ช่องของผมด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
Ensam sjöman långt från svenska kusten skär ska jag fira julen här på.